คืนนั้นออกจากออกจากอันที่ทำการแสดงนั่นเฮากะว่าจะไปไหว้ผีเสื้อสมุทรบาดนี้ผู้จัดการนาโนเปิด location ห่างจากหม้องเฮาแสดงประมาณ50โลเพิ่นว่า
พี่เบียร์ยืน
ไปฮอด ไปทะลุอันผลิตอิหยังก็พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สุนทร
คือเริ่มบ่มั่นใจมันแล้วล่ะ
ที่
ภู่เฉยเลย
โอ้
เราก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ มันมิน่าล่ะทำไมเราถึงไปผิด เพราะว่าเราต้องไปไหว้สุนทรภู่ก่อน
อืม
เพราะเขาคือผู้ตั้งสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ไปที่ไหน
มันไม่มีเรื่อง เราก็แปลกใจเหมือนกันใช่ค่ะ
ระยอง
อยู่ที่แกลงเลยอยู่ที่แบบอันบ้านก่ำเลยค่ะ
อ๋อแกง อ๋อ
ใช่ไปแหล่งเลย เราเราปักหมุดไปผิดที่จริงเราตั้งใจว่าจะไปผีเสื้อสมุทรแต่เราไม่รู้ว่าผีเสื้อสมุทรที่เขาไหว้น่ะมันอยู่ตรงไหน ใช่
มันเอ่ออีกที่หนึ่งมีอยู่ที่เกาะเสม็ด
อ๋อ
อ๋อใช่อันนี้จะเป็นแบบรูปยักษ์ใหญ่ๆเลย
อ๋อ
แล้วก็หาดสมิหลาป่ะ
ค่ะ
อันอืม
อ่ามันนางยักษ์
อันนั้นอันนั้นยายสา
อันนั้นนางเงือก
นางเงือกเลย
อังเงือก
โอ้ยเนาะจะไปหาทำไมนางเงือก
พี่สองพี่สอง พี่สองพี่สองพี่สองตื่นได้แล้ว
นั่นแหละค่ะ พอ
บอกแกตื่นหน่อย
อันนั้นอยู่ภาคใต้แล้ว
พอเสร็จอันนั้นเสร็จใช่ไหมพอไหว้ไหว้ไหว้สุนทรภู่เสร็จเราก็เลยหาโลใหม่
อันนั้นอยู่สงขลา
หาโลใหม่ก็เลยพี่ๆเขาเลยบอกว่ามันอยู่ที่หาด PMY อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยได้ไป อันนั้นเป็นสถานที่ที่สอง
ไปไหว้เราเป็นไงรู้สึกยังไง
มันมันก็รู้สึกเหมือนกับ เหมือนเหมือนไปถึงน่ะใจสั่น
อืม
ใจสั่นว่าเราเหมือนได้
กินกาแฟเยอะหรือเปล่า
ได้ ใช่ค่ะพ่อ
โอ้ย
ว่าอยู่
พอการชัย
โอ
ใจสั่นแหละใจ้สั่นว่า เออเราเราเราได้ร้องเพลงที่แบบที่ที่เหมือนแทนความรู้สึกใช่มันเป็นตำนานมันเป็นตำนาน
มันเป็นตำนานเนาะ เออเป็นตำนาน
เราไม่รู้ว่า คือเฮากับหูอยู่ว่าผีเสื้อสมุทรคือ บางคนก็เชื่อว่ามีจริง บางคนก็เชื่อว่าไม่มีจริงอะไรเงี้ยแต่ว่า
มันเป็นวรรณคดีแต่คิดว่าน่าจะเป็นจริง
ใช่ แต่ว่าเราเราได้ถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครนั้นอะไรอย่างงี้แมนค่ะ
วันนั้นเราคุยยังไม่จบเนี่ยก็เป็นครูภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้กับก็เราก็เลยรู้สึกว่าเราเขาอินกับมูมันบอก
ใช่ค่ะหนูหนูเรียนครูภาษาไทยหนูเรียนเอกวิชาภาษาไทยแล้วหนูก็เลยมีโอกาสได้
อ่า เขาก็เลยแบบ
ได้อ่านบท
อ่า
อ่านบทแบบของสุนทรภู่ที่แต่งแบบเป็นประมาณปึ๊กใหญ่ๆของพระอภัยมณีอะค่ะที่จริงแล้วพระอภัยมณีไม่ได้มีเมียสองคนนะ
อ่า
มีกี่คน
มีสี่คน
คุณอ่ะ
โอ
ฉะนั้นแล้วเหตุผลของที่ว่านางเป็นยักษ์นี่น่าจะไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ
้
พระพระอภัยมณีก็ชอบของแปลก
เออ
เมียคนที่สามที่สี่มีกระเทยผมยาวกระเทยผมสั้น
โอ้
สี่คน
โอ้ย
อันนี้ที่เจ้าเรียนมาเป็นปะเนี่ย
แม่เคยเรียนมา
ตำราไหนเนาะ
โอ้
ตำราแบบว่าตำราสายเหลืองเลย
แล้วที่น้องมิวเรียนมาเด้
อาจารย์สายเหลืองมาเลย
โอ้หัวจะปวด
แล้ว
พ่อ
โอ
ไปไม่ถูก้แล้ว ไปไม่ถูกแล้ว
จริง
บอกแล้วช่องนี้มีแต่ความสนุกสนานนี่ฮะ
แล้ว วันนี้มีอะไรนะพ่อกันชัยมีอะไรนะครับ วันนี้
อะไร
ยังไม่มียังไม่มี
เออ
ไม่มี
เดี๋ยวคุยกับน้องหมิวก่อนคุยกับน้องหมิวก่อน
มีอะไร
เออ
คุยกับน้องหมิวก่อน
ฮะ
โอ้ประเทศได้โพแปดนาที
อ๋อ
อะไรอะไรอะไร
ยังไม่มี
มีอะไรนี่
ไหน
นี่อย่างก่อน
ให้ยัง
เออ
ให้ยัง
พูด
โอ้
โอ้
ลงแล้ว
เขาโลก
เงียบหลาย
เขาโลกแห้งเลย
โอ
ไปซุ่มไหม
ลงแล้ว
้
เออ
ซุ่มไหมซุ่มผู้เดียว
เอานี่มีอะไรนี่นี่จะได้
ไม่มีอะไร
เอา
เอา
ซุ่มไปแล้ว
ไม่มีอะไร
ผ่านเลยเขาผ่านเลยว่ะผ่าน
วันนี้มาเซอร์ไพรส์น้อง
อ๋อเอ
อ่าเซอร์ไพรส์น้อง
เซอร์ไพรส์
อเซอร์ไพรส์น้อง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อ่
ลูกสาว
ลูกสาว
หนึ่งหมื่นห้าร้อยคะแนนจากแม่ฮักอุ๋ง
า
ปา
อิงจากสวิตเซอร์แลนด์ให้กำลัง
ค่ะ
ด
ใจ
ครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ให้สู้ให้ เออ ประมาณนั่นล่ะ
ค่ะ
เอาเว้าอีก
สุดยอด เซอร์ไพรส์ไปแล้ว
เซอร์ไพรส์ไปแล้ว
เรียบร้อย
จบ
เรียบร้อย
เป็นไงครับไป
เลยครับ
on tour กทมมาเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ สนุก สนุกมากเหมือนไปซ้อมตัวเองค่ะเหมือนไปซ้อมก่อน
เออ โอ
ทดส้อบทดสอบ
ที่จะ ใช่
ทดสอบ
ทดสอบ
ค่ะเพราะเหมือนไปไปซ้อมก่อนที่จะลงสนามจริงแบบเขตอีสาน เพราะว่าอีสานเราสิเล่นจนเช้าจน
อืมครับ
เขาเขาบอกว่าการไป
หกโมงเช้า
อ๋อ
กรุงเทพเนี่ยเป็นการทดสอบทุก ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังเวทีไฟแสงสีเสียงมันต้องแข่งกับเวลา แต่ถ้าสมมติว่าเรามาอีสานก็ผ่านฉลุยว่าเวลามันเหลือเยอะ
แม่น
ทดสอบความเป็นศิลปินว่า เอ้ยหกโมงนะต้องแสดงแล้วนะ ทดสอบความความพร้อมอืมถ้าผ่านกรุงเทพหรือเขตปริมณฑลได้ก็ถือว่าโอเค
ต้องเตรียมเตรียมความพร้อม
สุดยอด
มันพักผ่อนน้อย
อืม
ค่ะ
ผู้ใดก็นำหาแต่นางยักษ์นางยักษ์เนาะ
เดิน
เออ
มาตัวเป็นๆเลยครับพี่น้องมือนี้
ปาด
นางยักษ์ว่าตั้งแต่เปิดวงจนถึงทุกวันนี้เป็นไงรู้สึกว่าตัวเองแบบ
ค่ะ
รู้สึกว่า
กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
กระแสตอบรับใช่กระแสตอบรับเป็นไง
ดีมาก
คนรู้จักขึ้นหลายขึ้นบ่
ๆเลยค่ะ ดีมากๆค่ะดีใจค่ะดีใจ
ดีใจไหมครับ ที่มีพี่น้อง support เยอะ
ดีใจที่พ่อๆแม่ๆ FC แบบว่า
โอเคครับ โอเคครับ
นี่นะครับเข้าไปดูนะครับ
โอเค โอเคครับ
อันนี้ก็คือ
บอ
เซอร์ไพรส์น้องหมิวนะครับเซอร์ไพรส์น้องหมิวนะครับ
เดี๋ยว
ช่องการชัยระพล OFFICIAL มีช่อง
โอ
โอ้
เดียวนะครับ
้
มีช่องเดียวครับผม
ขายของ
ใส่น้องหมิวเบิ่งแหน่พอกันใช้เสื้อไผ่อหย่าง
อ่า
พ่อเซอร์ไพรส์
ปาด
มาลัยค่ะ
เอ
เอ
นี่
จากจากที่ไหนจากที่ไหน
อ
อ เอาไปก็ได
อ่านาน
้
ยอมรับเจบีแล้วเกงเรื่องพวกนี้
เอ
จากที่ไหน
อ
จากแม่ฮักอุ๋งอิ๋งค่ะ
เอาเอาออกใหญ่ๆเอาออกใหญ่ๆ
อ๋อจากแม่ครับองค์หญิง
แม่ฮักอุ๋งอิ๋งสวิตเซอร์แลนด์ค่ะหนึ่งหมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพันคะแนน
ว่าโอ้
คะแนนค่ะ
อวยอวยอวยมาทางช่องเสียเอ็มหน่อยอวยมาทางช่องเสียเอ็มด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ยอดครับผม
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณแม่ฮักอุ๋งอิ๋งนะคะ
ไปไปดูได้ครับ ช่องพี่สอง JO1 ก็ได้คลิปมานะครับ
นี่
ไปดูได้นะครับ
เดี๋ยวให้น้องหมิวขอบคุณแม่ก่อน
อ่า
ค่ะ ขอบคุณแม่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่ฮักและก็เมตตาและก็ส่งกำลังใจให้หนูนะคะ ขอบคุณที่ขาดไม่ได้ขอบคุณพ่อกรรชัยด้วยนะคะ ขอบคุณสะพานบุญที่เฮ็ดให้แม่รู้จักน้องหมิวนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุก ๆ ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ไป on tour อยู่กรุงเทพก็เห็นพี่ๆเฮาทีมงานเฮาไปให้กำลังใจหน้าเวทีบ่แค่ทีมงานเฮาเดะค่ะ เห็นพี่ๆสาวสอง สาวๆอ่าสาวๆประเภทสองหรือว่าพี่ๆเก๋จั่งซี้แหมค่ะเพิ่นแต่งตัวเป็นนางยักษ์หนูเห็นนะคะ
อืม
หนูเห็นอยู่บนเวทีหนูก็ประทับใจมากๆ หนูก็อยากเอิ้นอยากแซวอยู่แต่ว่าด้วยเวลาในการแสดงบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้อง
คิวไม่ได้
เร่งหรือบีบในในระยะการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแนมเห็นเราก็ปลื้มแล้วก็ประทับใจแม่นค่ะ บางคนหนูจำได้นำเดะเลาไปนำหนูทุกงานเลยค่ะ หนูไปที่ไหนแกไปทุกงานหน้าเวทีเลย แม่ซาซ่าหรือเปล่านะคะ
อ๋
แม่แม่ลิลลี่
ซาซาร่า
ซา
กับชา
ซาซา
อ
ร่า
ชา
ที่แต่งนางยักษ์เหรอ
ลิลลี่กับชาชา
เออ
ค่ะ
อ่าอ่า
ไอ คนนั้นน่ะชาชา
ค่ะ แต่งแต่งตัวเป็นนางยักษ์แล้วก็ใส่ชุดมา แล้วนางก็จะรู้ด้วยว่าแบบว่าหนูตีมม่วง แกก็จะตีมม่วงไว้กับหนูเลยหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปมื้อแรกปากปากทางบ้านเก่าพานทอง
อ่า
ค่ะ
ปากทางเก่าบ้านยังก่อน
บ้านเก่า
บ้านเก่า
เก่าเนี่ยเก่า
ปากทางบ้านเก่าพานทอง
แม่นเก่า
ปากทางเก่าบ้านเก่าพานทองบ่
จ้ะเก่า
ปากทางบ้านเก่าพันทอง
ปากปากทางบ้านเก่าพานทอง
แล้วเรารู้สึกไง เห็น
อีเบนซ์มึงยืนดีๆหน่อยสิมึงจะมา
เห็นเห็นโพสต์ลงเฟซบุ๊กอ่ะ
อย่างนี้ไม่ได้นะ ดูสิ
พอเพลงขึ้นปุ๊บมือถือก็ขึ้นตามเพลงอ่ะ
กูเริ่มไม่มั่นใจมึงแล้วแหละอีดอก
ตกใจตอนวันแรกที่ไปเล่น วันแรกที่ไปเล่นชัยภูมิยัง
เกษตรสมบูรณ์
ยังเกษตรสมบูรณ์เนาะก็ก็พอมีคนรู้จักแต่ว่าวันที่เข้า
กทม
โคราช
โอ้ยอีกโอ้โห
แล้วก็โคราชนี้ก็เริ่ม
วันนั้นคนเยอะมาก วันนั้นคนเยอะมาก
เนาะพ่อเนาะเข้าโคราชแล้วทุกคนแบบ
กระเทยเกย์ไปดูนางยักษ์ทั้งนั้นเลย
ฟ้าจนล้นหลังมิกเนาะ
จริงๆ คนหลายอีหลี
เออ
คนหลายอีหลีสนามใหญ่
มือนั่น หลายอีหลี
เยอะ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 มาก
พร้อม
พอนางยักษ์ร้องออกไป
ค่ะ
โอ้โห
เป็นไง
ขนลุกเลย
ลองว่าจั่งใด
วิ่งเข้าห้องน้ำเลย
ห้องน้ำ
ว่าแล้วต้องรอส่งแกงแล้วเป็นอย่างนี้แหละเอ้ยหยุดเลย
แล้วแล้ววันวันที่รังสิตใช่ไหมคะวันรังสิตอะเยอะ
โอ้เยอะเยอะ
มากๆวันนั้นเยอะเยอะแบบเยอะจริง ๆ ค่ะ
ขนาดฝน
ฝนก็ตก
แล้ว
ตกเนาะ
ใช่ค่ะ
ไป
แต่แต่คนไม่หนีเลยนะคะ คนแบบทุกคนแบบว่าสู่ฝนกันขนาดเลยจังซี้หนูก็บ่กล้าลงเวทีเพราะว่าเห็นแฟนเพลงแบบอยู่เต็มหน้าเวทีจั่งซี้แหมคะก็เลยแบบคิดว่าเออแฟนเพลงยังสู้ฝนเลยเราก็ต้องสู้
ใช่ใช่ใช่
อ่าสุดยอดสุดยอดเอาอยากให้น้องมิวฝากวันเปิดวงสาวน้อยหน่อยสาวน้อย
แม่นแม่นค่ะ
ร้อยหนึ่ง
เพชรบ้านแพง
วันที่ 21 ใช่ไหมคะ
ใช่
วันที่ 21 นี่ได้ยินว่ามีเซอร์ไพรส์หลายแรงมีศิลปินมาหลายแรงนะคะ
อืม
จั่งใดก็วันที่ 21 นี้นะคะพ่อๆแม่ๆคนใดที่ยังบ่ทันซื้อกลุ่มปิดนะคะ อย่าลืมซื้อกลุ่มปิดแล้วก็มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ
ทั้งสองวงกันแหละ ทั้งสองวงกันแหละ
แล้วก็วันพรุ่งนี้
ไปทาตีนแต่ละคนกันนะ
การกุศล
ค่ะวันพรุ่งนี้ก็
ช่วยในเหลืองอ่าได้ได้ได้ฟังนางยักษ์ไหมครับ
อ่า ไปแน่นอนค่ะ วันพรุ่งนี้มาช่วยแน่นอน
โอ้ตีน
อ่า
ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ยิ่งชอบเลย
ไปเขาเขาสปาเนี่ยเด้อมาหาตีนนี่เด้อมันเบ็ดคือกันโอ้ตีน
แม่นค่ะ
โอ
แต่ละคน
โอเคโอเค
โอ
๊ย
ครับผม
้ยลุยขี่ตมมาเนาะสู
ค่ะ ขอบคุณนะคะฮอด8บ่คะ
ฮอดแล้วจ้ะ
เออเอาเอา
โอเคครับ
ได้ค่
โอเค
ค่
ะ
ช่องของ
ขอบคุณนะ
ะ
เสียเอ็ม
คะ
ขอบคุณน้องหมิวค่ะ
เอาเกินก็ได้นะคะ
อ่า
เอาเกินก็ได้
มีกลุ่มปิดไหมมีกลุ่มปิดไหมฝากพี่น้องกลุ่มปิดนะ
ค่ะ มีกลุ่มปิดค่ะกลุ่มปิดนะคะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ พี่น้องแฟนเพลงคนใดที่ยังบ่ทันได้ซื้อกลุ่มปิดบ่สามารถที่จะมาเบิ่งน้องหมิวหรือว่าทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หน้าเวทีได้ สามารถนะคะสั่งซื้อบัตรนะคะอ่ากลุ่มปิดนะคะ ทักไปหาแอดมินได้เลยนะคะ สั่งซื้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องศิลปินทีมงานสาวน้อยทุกคนค่ะ ฝากพี่น้องแหน่เด้อค่ะ
โอเคคร
ค่ะสำหรับคลิปันี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับบ๊ายบาย